สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภาศิริ ศรีโยธี วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับผ้าไหมแพรวาค่ะ ซึ่งผ้าไหมแพรวานี้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์ ดูกันเลยค่ะ แพรวาหรือผ้าไหมแพรวา เป็นผ้าทอมือที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวภูไทย การทอผ้าแพรวามีพร้อมกับวัฒนธรรมของชาวภูไทย ซึ่งเป็นชนกลุ่มหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดในบริเวณแคว้นสิบสองจุไทย ซึ่งเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของลาวและเวียดนาม โดยส่วนใหญ่จะอาศัยอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นครพนม มุกดาหาร สกลนคร เป็นต้นค่ะ ผ้าแพรวา มีความหมายรวมกันว่า ผ้าทอเป็นผืนที่มีขนาดความยาว หนึ่ง วา หรือ หนึ่ง ช่วงแขน ใช้สำหรับคลุมไหล่ หรือใช้สำหรับห่มสไบเฉียง หรือเรียกว่าผ้าเบี่ยงสำหรับของชาวภูไทย ซึ่งไว้ใช้ในโอกาสที่มีงานเทศกาลบุญ งานประเพณี หรืองานสำคัญต่างๆ โดยประเพณีทางวัฒนธรรมทางผู้หญิงชาวภูไทย จะเอกลักษณ์ของผ้าไหมแพรวานะคะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สาม ส่วนค่ะ หนึ่ง คือลายหลักนะคะ ลายหลักคือลายที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งปรากฏอยู่ในพื้นที่ส่วนใหญ่ของผืนผ้าในแนวนอนนะคะ ลายนี้แต่ละลายเนี่ยจะมีความกว้างของลายสม่ำเสมอกัน ความกว้างอยู่ประมาณที่แถวละ แปดถึงสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ในแพรวาผืนๆหนึ่งจะมีลายหลักประมาณ สิบสาม แถว ซึ่งใน สิบสาม แถวเนี่ยก็จะมีลายนอก ลายใน และลายเครือค่ะ ส่วนที่สองนะคะ คือลายคั่นค่ะ คือลายแถบหรือว่าลายที่มีขนาดเล็ก อยู่ในแนวขวางของผืนผ้า ความกว้างของลายนะคะ อยู่ประมาณ สี่ถึงหก เซนติเมตร ทำหน้าที่เป็นตัวแบ่งลายใหญ่ออกเป็นช่วงๆ สลับกันไปค่ะ สาม นะคะ ลายช่อปลายเชิง หรือปลายเชิงผ้านะคะ คือลายที่ปรากฏอยู่ตรงช่วงปลายของผ้าทั้งสองข้างนะคะ ทอติดกับลายคั่น ทำเป็นหน้าที่ตัวเริ่มและตัวจบของลายผ้า มีความกว้างประมาณ สี่ถึงสิบ เซนติเมตร ผ้าไหมแพรวานะคะ แต่เดิมเนี่ยนิยมเป็นพื้นสีแดงคล้ำ มีลายจกสีเหลือง สีดำ สีขาว และสีเขียว ประกอบด้วยสามลายเลยนะคะ ตามที่ลักษณะของผ้าแพรวาที่ทอในปัจจุบันนะคะ ก็จะมี สาม ประเภทใหญ่ๆนะคะ คือผ้าแพรวาลายร่วง ผ้าแพรวาลายจก และผ้าแพรวาลายเกาะค่ะ ซึ่งผ้าแพรวาลายร่วงนะคะ หมายถึงผ้าแพรวาที่มีลวดลายที่เรียบง่าย มีสองสี สีหนึ่งเป็นสีพื้น สีหนึ่งเป็นอีกสีที่เป็นลวดลายนะคะ สองนะคะ ผ้าแพรวาลายจก หมายถึงผ้าแพรวาลายร่วงที่มีการเพิ่มความพิเศษ โดยการจกดอกเพิ่มเข้าไปในลายร่วงบนผืนผ้านะคะ ซึ่งเพื่อแต้มสีสันให้สวยงามยิ่งขึ้น แต่สีจะไม่หลากหลายหรือสดใสเหมือนผ้าแพรวาลายเกาะค่ะ สามนะคะ ผ้าแพรวาลายเกาะ หมายถึงผ้าแพรวาที่มีลวดลายและสีสันลายเกาะเกี่ยวพันกันไป ลวดลายที่ใช้ทอแพรวานะคะ ลายเกาะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นดอกใหญ่ ซึ่งเป็นลายหลักของการทอผ้าแพรวา อาจจะทอไม่ให้ซ้ำลายกันเลยนะคะ ในแต่ละแนวก็ได้ หลวงพ่อองค์ดำลือเลื่อง เมืองฟ้าแดดส่งยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมภูไท ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนสนับสนุนผ้าไหมแพรวาที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ขอบคุณค่ะ